สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาแก้ไขปัญหา ขาเบรกมีระยะให้ตัวนะครับ ระยะให้ตัวของขาเบรกคืออะไรนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ก็คือแป้น เหยียบเบรกนะครับ นี่ก็คือขาเบรกนะครับ ส่วนซ้ายมือของนานาก็จะเป็นแป้นเหยียบคลัตช์นะครับ นี่ก็คือขาคลัตช์นะครับ ส่วนขวามือสุดนะครับ ก็จะเป็นคันเร่ง ทีนี้เรามาสนใจที่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็คือ แป้นเหยียบเบรกแล้วก็ขาเบรกนะครับ ระยะให้ตัวของเขาคืออะไรคือนี้ครับ อีกทีนะครับนานาทุกท่าน เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งคลัตช์กันบ้างว่าเขาจะมีระยะให้ตัวไหม ไม่มีนะครับ ฝั่งคลัตช์นี้ตึงเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ ต้องกดลงเท่านั้นนะครับ เนี่ยไม่มีระยะให้ตัวเลย แต่ตรงนี้นะครับ ขาเบรกหรือว่าแป้นเบรกเนี่ยนะครับ จะมีระยะให้ตัวอยู่ ยังไม่ได้กดนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับนานาทุกท่านอ่ะ เดี๋ยวพานานาทุกท่านไปดูปัญหากันนะครับ ว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านผมก็พานานาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านล่างนะครับ ใต้พวงมาลัย นานาทุกท่านก็จะเห็น อะไรประมาณนี้ถ้าส่องลงมาเหมือนผมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงให้นานาทุกท่านได้ รู้จักกันว่าอะไรตัวไหนคืออะไรนะครับ ที่ผมจับอยู่นี้ก็คือขาเบรกนะครับนานาทุกท่าน นี่ก็คือแม่ปั๊มเบรก นะครับ แล้วระหว่างขาเบรกกับแม่ปั๊มเบรกนะครับเขาก็จะมีแกนที่ยื่นมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นี่ครับ นี่ก็คือสลักนะครับ สลักขาเบรก ที่เขาจะเป็นแกนนะครับร้อยผ่านรูที่ขาเบรกนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้ ซึ่งนานาเห็นอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง โยกขาเบรกดูนะครับ ว่าปัญหาเกิดจากตรงไหนนะครับ นานาสังเกตที่บริเวณนี้นะ ใช่แล้วครับนานาทุกท่านนานาทุกท่านก็จะเห็นได้ว่า ตัวแกนสลักเนี่ยที่ยึดระหว่างขาเบรกกับแม่ปั๊มเบรกเนี่ยเขาขยับใช่ไหมครับนานาทุกท่าน ก็ในเบื้องต้นนะครับ ผมขออนุญาตสันนิษฐานก่อนเลยว่าน่าจะเป็นที่ตัวแกนสลัก นะครับ หรือว่าตัว รูที่ขาเบรกนะครับ มีระยะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็จะ กินกันไปเรื่อยๆนะครับ กัดกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ตัวสลักเบรกตัวนี้ดูนะครับ ว่าจะหายไหมนะครับนานาทุกท่าน ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านผมก็ได้ทำการถอดแกนสลัก ขาเบรกนะครับ แล้วก็ตัวล็อกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่ ผมได้ทำการลองสังเกตดูนะครับ ไม่พบปัญหาใดๆนะครับนานาทุกท่าน เขาเป็นรอยก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นร่องนะครับ อันนี้คืออะไหล่เก่านะครับ อ่ะมาดูอะไหล่ใหม่กัน นะครับเนี่ย ไม่พบปัญหานะครับนานาทุกท่าน นะครับ ส่วนนี้ก็คือสลักนะครับนานาทุกท่าน ก็ไหนๆนะครับก็ได้เบิกอะไหล่ใหม่มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับดูซิว่าเขาจะหายไหมนะครับนานาทุกท่าน ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านอย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นอยู่เนาะนะครับผมก็ได้ติดตั้งตัวสลักแกนขาเบรกแล้วก็ตัวล็อก ตัวใหม่เลยนะครับเบิกมาใหม่เลยเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อาการที่ขาเบรกมีระยะจะหายไหมนะครับ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นมากๆเลยนะครับนานาทุกท่านแต่ว่าก็ยังไม่หายสนิทนะครับ ยังมีระยะอยู่ นานาเห็นไหม ยังมีระยะอยู่นิดนึงเนี่ย นะครับนานาทุกท่านก็เดี๋ยวผมจะ ตั้งแกนนะครับตั้งแกนตัวแม่ปั๊มเบรกช่วยนะครับ ให้ตัวแกนเนี่ยดันออกมานะครับเพื่อที่จะให้ ตัวระยะที่มีอยู่นิดนึงเนี่ยหายไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหายไหมนะครับนานาทุกท่าน ต่อไปนะครับนานาทุกท่านก็จะเป็นการตั้งระยะ ขาแม่ปั๊มเบรกนะครับขาแม่ปั๊มเบรกนะครับเขาก็จะมีน็อตเบอร์17ตัวนี้นะครับล็อกเอาไว้นะครับซึ่งผมก็ได้คลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่าน การคลายนะครับนานาทุกท่านคลายน็อตล็อกเบอร์17ตัวนี้นะครับ ตามเข็มจะเป็นการคลายนะครับ ตามเข็มนะครับ จะเป็นการคลายนะครับส่วนทวนเข็มจะเป็นการล็อกนะครับ ใช้ประแจปากตายเบอร์17นะครับนานาทุกท่านหากนานาทุกท่านไม่เคยถอดเลยเขาจะแน่นมากๆนะครับระวังให้ดีนะครับต้องขันให้ถูกทาง ไม่อย่างนั้นเกลียวเขาจะรูดได้นะครับนานาทุกท่านอีกครั้งนะครับ คลายน็อตล็อกเบอร์17ตัวนี้นะครับ ตามเข็มจะเป็นการคลาย นะครับ นี่อย่างที่ผมโชว์ให้นานาทุกท่านได้ดูอยู่นะครับตามเข็มนะครับ ส่วนทวนเข็มจะเป็นการล็อกนะครับ ล็อกแค่ตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องเอาให้แน่นนะครับเดี๋ยวจะรูดนะครับนานาทุกท่านอ่ะ พอนานาทุกท่านคลายน็อตล็อกเบอร์17ตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่านก็ใช้คีมนะครับ เนี่ยคีมนะครับตัวแกนเขาจะมีเนี่ยนะครับนี่มีตัว เขาเรียกว่าอะไรร่องนะครับให้เราใช้คีมเนี่ย สามารถ ยืดขานะครับหรือว่าหดขาได้นะครับ การยืดขานะครับนานาทุกท่านยืดนะครับที่แกนนะครับ ตามเข็มจะเป็นการเพิ่มระยะขานะครับก็คือยืดออกมา ส่วนทวนเข็มจะหดขาเข้าไปนะครับ อีกครั้งนะครับนานาทุกท่าน ตามเข็มนะครับใช้คีมนะครับ ขันตามเข็มนาฬิกานะครับจะเป็นการยืดขาออก นะครับส่วนทวนเข็มจะเป็นการหดขาเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ ยืดระยะขาเนี่ยออกมาเพื่อให้ตัวระยะ ฟรีตรงนี้มันหายไปนะครับผมก็จะขันตามเข็มนะครับนานาทุกท่าน จะลำบากหน่อยนะครับแต่ผมว่านานๆน่าจะง่ายกว่าผมเพราะว่าไม่มีกล้องมาบังนะครับแต่ของผมก็จะยากนิดนึง ไม่เป็นไรผมทำได้ นาๆก็ยืดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เช็ค ยืดแล้วเช็คเนี่ยนานาทุกท่าน ไม่มีระยะแล้วใช่ไหมครับ เนี่ย นี่ ตึงแล้วครับนานาทุกท่านประมาณนี้นะครับ นานาทุกท่านก็ลอง ขันนะครับ หดเข้ายืดออกให้อยู่ในระยะที่พอดีนะครับ ไม่ยืดมากจนเกินไปหรือว่าหดมากจนเกินไปนะครับนานาทุกท่านไม่งั้นเขาก็จะ ไปดันแม่ปั๊มเข้า นะครับนานาทุกท่านเดี๋ยว ตัวเบรกเนี่ย จะเลียเบรกนะครับจะเกิดอาการเลียเบรกขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับระยะต้องพอดีเอาแค่ไม่มีระยะฟรีที่ตัวสลักแกนขาเบรกก็พอ นะครับนานาท่านประมาณนี้ หลังจากที่นานาท่านตั้ง ได้ระยะพอดีแล้วนะครับนานาท่านก็ ทำการขันล็อกน็อตเบอร์17ตัวนี้ นะครับแค่นั้นเองนะครับนานาทุกท่าน ตอนนี้นะครับนานาทุกท่านผมก็ได้ทำการตั้งระยะเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขันล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่าน เดี๋ยวพานานาทุกท่านมาเช็คกันอีกรอบนะครับว่า ระยะ ฟรีของขาเบรกนะครับหรือว่าระยะให้ตัวของขาเบรกจะยังคงมีอยู่ไหมนะครับ ไม่มีแล้วนะครับนานาทุกท่านนานาทุกท่านสังเกตที่ตัวสลักล็อก สลักแกนขาเบรกตัวนี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับนานาทุกท่าน ประมาณนี้นะครับนานาทุกท่านก็ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนานาทุกท่านแต่ที่ของผมมองดูว่ายากก็เพราะว่ามีกล้องมาบังอยู่นะครับตรงนี้พื้นที่การทำงานค่อนข้างจะน้อยแต่ว่าหากนานาทุกท่านนะครับทำด้วยตัวเองแล้วไม่มีกล้องมาบังนะครับผมคิดว่า งานนี้จะง่ายมากๆนะครับนานาทุกท่านอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันที่ด้านนอกกันนะครับนานาทุกท่าน เรียบร้อยนะครับนานาทุกท่านสำหรับการแก้ไขปัญหา ขาเบรกมีระยะให้ตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นานาสังเกตได้ว่าแน่นเลยใช่ไหมครับนานาทุกท่าน เหมือนกับขาคลัตช์เลยนะครับ นี่แน่นปักเลยนะครับนานาทุกท่าน ก็วิธีการแก้ไขทั้งหมดนะครับ ก็อย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นแล้วก็ได้ชมแล้วก็ได้ฟังไปตั้งแต่ข้างต้นจนถึงตอนนี้เนาะนานาทุกท่านก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนานาทุกท่าน ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่านนะครับ ในส่วนของวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ